ทุกคนที่รู้สึกว่าพรรคก้าวไกลจะถูกยุบนะไอเรียกร้องว่าอยากให้ทุกคนโกรธมากกว่านี้ คือประเทศเฮงซวยเนี่ยประเทศเฮงซวย
เลือกให้มาแก้รัฐธรรมนูญยุบสภาแล้วตอนนี้น้ำท่วมไม่ได้ลดความกระเฮี้ยนกระหือรือเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเลย
อืม
นะวันนี้กรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญเปิดเผยครับนะว่าการแก้รัฐธรรมนูญตอนนี้มีการพิจารณากรรมาธิการครบทุกมาตราแล้ววันนี้จะเป็นการดูถ้อยคำที่มีการแปรยติแล้วหลังจากนั้นเปิดสมัยประชุมวิสามัญ สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคมที่ทางรัฐบาลทำตาม เอ็ม โอ เอ มันต้องมีการพิจารณาวาระสองวาระสามก่อนจะไปทำประชามติได้ไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงจะดำเนินการได้ตามที่เปิดการประชุมสมัยวิสามัญถ้าเกิดไม่เสร็จภายในวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดอย่างคุณนรเศรษฐ์บอกว่าก็อาจจะใช้วันที่สิบสองประชุมต่อได้อีกนะอันนี้มุมของทางกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญส่วนเพื่อไทยนะเพื่อไทยเองก็สงวนความเห็นจะเอาอภิปรายช่วงวาระสองวาระสามนะส่วนเรื่องที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจล่ะนี่รัฐบาลก็เปิดสมัยประชุมแสดงความจริงใจเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะได้เอาไปทำประชามติพร้อมกันกับเลือกตั้งแล้วก็ยุบสภาโน่นนะตามกำหนดเดิมนะก็คือเดือนมกราใช่ไหมยุบยุบสภา
ค่ะ สิ้นเดือน ค่ะ
แล้วจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่ไหมวันนี้คุณชูศักดิ์สิรินินนะคุณชูศักดิ์สิรินินคุณหมอชลน่านคุณจาตุรนต์ฉายแสงร่วมกันแถลงข่าวผู้สื่อข่าวถามว่าเพื่อไทยจะชะลอยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมเพื่อสภาได้พิจารณาวาระสองวาระสามคุณชูศักดิ์บอกว่ากรรมาธิการไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจมันเป็นเรื่องของพรรคการเมือง
ค่ะ
จะยื่นหรือไม่ยื่นเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันนะอย่าไปนำไปสับสนเพราะฉะนั้นอุบไว้ก่อนนะว่าจะชะลอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่นะแต่ถ้ายื่นเนี่ยก็แน่นอนดูทรงนายกอนุทินนะก็คงจะยุบสภาใช่ไหม
ค่ะใช่ ที่นายกบอกไว้
ดูทรงแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเชื่อไหมผมว่าไม่กล้ายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงๆเนี่ยยื่นเลยนะควรจะยื่นนะ
ค่ะอืม
คือถ้ายื่นเนี่ยนายกยุบสภาก็ไปเลือกตั้งแก้รัฐธรรมนูญก็จบ
อืม ใช่
ไม่ต้องไปทำประชามติด้วยไม่ต้องไปกากบาทหลายช่องช่วงเลือกตั้งใช่ไหมไม่ต้องการหลายใบแค่เลือกตั้งก็สองใบแล้ว
ค่ะ อืม
นะเอาเลยใช่ไหมเพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะเกิดขึ้นนะถ้ามีการลงมติก็แน่นอนฝ่ายค้านชนะแง่ๆแทบไม่ต้องอภิปรายอะไรก็แอมเสียงหนึ่ง แล้วก็ลงมติก็ชนะแล้วเสียงเยอะกว่าไงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงประชามติแบบไม่ลงมติ
ค่ะ ใช่ อา
นะฝ่ายรัฐบาลก็บอกให้อภิปรายได้พร้อมทุกอย่างจะด่าจะโจมตีจะยังไงแล้วก็จะได้ชี้แจงกันแต่ถ้าจะเอาจำนวนเสียงมาห้ามหันยอมรับเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแพ้อยู่แล้ว
อา ยุบดีกว่า
นะนายกก็บอกว่าก็สงวนสิทธิ์ที่จะพิจารณาตามอำนาจหน้าที่เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคิดว่าจะยุบไหมยุบไปตอนนี้ใครเสียเปรียบสุดใครพร้อมสุดในการเลือกตั้งตามที่เราวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้ภูมิใจไทยพร้อมสุดนะแล้วพร้อมจริงเหรอที่จะให้ยุบสภาก็สุดท้ายเท่าที่ผมประเมินเนี่ยโอกาสจะยุบสภาแทบเป็นศูนย์ในเดือนธันวาถ้าแบบนี้นะเพราะว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยแสดงออกแล้วว่าจะเดินหน้าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญตามที่ตกลงกันไว้แต่ต้องไปผ่านประชามติพรรคส้มพรรคประชาชนวันนี้ให้สัมภาษณ์นะครับนักข่าวได้ถามเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็เรื่องน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคุณนรเศรษฐ์ปรัชญากรสววันนี้ก็แสดงความเสียใจกับประชาชนที่น้ำท่วมส่วนคุณพนิดามงคลสวัสดิ์สสสมุทรปราการคุณพนิดาเนี่ยบอกนะว่าเราก็เร่งในกรรมาธิการพยายามจะเร่งพิจารณาแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามไทม์ไลน์ทำเสร็จแล้วก็จะได้ลงพื้นที่ไปช่วยประชาชนนะ
สำคัญกับการผลักดันเรื่องนี้ตามไทม์ไลน์เพื่อที่เมื่อเสร็จภารกิจที่นี่เนี่ยยังมีความท้าทายที่ใหญ่กว่ารออยู่ทุกทุกความสนใจตอนนี้อยากให้พี่น้องประชาชนผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีซึ่งนี่เป็นหนึ่งภารกิจหนึ่งที่เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยรอเพียงการเข้าสู่การพิจารณาต่อไปถ้าเสร็จที่นี่แล้วท่านกรรมาธิการทุกท่านจะได้ไม่ต้องห่วงห้องนี้แล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่กันได้อย่างเต็มที่สำคัญกับ
ไทยโพสต์เนี่ยก็เลยจับประเด็นแล้วก็พาดหัวว่าเด็กปชนบอกเร่งถกแก้รัฐธรรมนูญให้เสร็จจะได้ลงไปช่วยเหลือน้ำท่วม
ค่ะ
อันนี้มันสะท้อนอะไรรู้ไหมมันสะท้อนลำดับลำดับความสำคัญในใจของคนทำหน้าที่บางคนถ้าเป็นสสในพื้นที่ถ้าให้เลือกระหว่างมาประชุมกับเลือกช่วยชาวบ้านในน้ำท่วม บางคนเขาเลือกช่วยชาวบ้านในน้ำท่วม
ขอไปก่อนเลย
เพราะนั่นคือชีวิตคนเป็นตายจริงๆนะแต่บางคนก็เลือกแก้รัฐธรรมนูญสำคัญกว่าเพราะทำเสร็จแล้วก็ไปช่วยน้ำท่วมก็ได้นะนั่นเป็นวิธีคิดใครชอบแบบไหนก็พิจารณาดู
ใช่ ค่ะ
แต่วาระเรื่องแก้รัฐธรรมนูญถามว่ามันแก้ปัญหาการเมืองจริงหรือเปล่าปัญหาการเมืองไทยคืออะไรท่านผู้ชมลองนึกดู ปัญหาการเมืองไทยคืออะไรคือนักการเมืองไม่มีคุณภาพไร้จริยธรรมใช่ไหมการใช้เงินในทางการเมืองใช่ไหมแล้วไอ้ที่กำลังแก้กันเนี่ยมันแก้ไหม
อืม
มันแก้ไหมไอ้ที่กำลังแก้ยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องแก้เศรษฐกิจมันไม่เกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญเลยเลย
ค่ะ
เรื่องการเมืองกติกาที่แก้มันแก้ไม่หรือไปเพิ่มปัญหาให้นักการเมืองเนี่ยการตรวจสอบการกลั่นกรองถูกตรวจสอบกรองน้อยลง ต้องดูให้ดีนะแล้วก็ต้องไม่ลืมเจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่งเป็นเหมือนฮีโร่ปฏิบัติภารกิจทั้งเช้ากลางวันเย็นค่ำดึกดื่นผมยังงงอยู่บางคนนอนกันตอนไหน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอะ
คุณบินบรรลือฤทธิ์ฝันดีฝันเด่นทีมกู้ภัยต่างๆที่ไม่ได้มีเป็นคนดังอะแต่เขาทำหน้าที่กันตลอดอย่างนี้คือมูลที่กันจอมพลังช่วยสู้นะอันนี้ไปช่วยใครไปช่วยคุณตาอายุเก้าสิบสามติดเตียงครับที่กันจอมพลังกับทีมงานลุยเข้าไป
แล้วเตียงปริ่มน้ำแล้วอะ
เอาแล้วใครจะดูแลอ่ะ ไม่เตียงยกไม่ไหวเหรอวะ มันต้องอุ้มแก น้ำเริ่มขึ้นเนี่ย นี่ถ้าปล่อยไว้นิดเดียวเนี่ยนี่ติดเตียงแล้วเนี่ย
คือถ้าท่านผู้ชมติดตามท็อปนิวมาตั้งแต่เช้าเราก็สรุปเมื่อคืนเนี่ยทำอะไรบ้างโอ้โหลุ้นไปตลอดทุกภารกิจเลย
ค่ะ
นะยิ่งกว่าในหนังอ่ะเดี๋ยวคืนนี้เขาจะทำกันเนี่ยไม่ไม่รู้นอนกันตอนไหนอ่ะถ้าท่านผู้ชมเผลอหลับไปก็เดี๋ยวอัปเดตในข่าวมีคมก็ได้
ใช่ ค่ะ
แต่เนี่ยอายุเก้าสิบสามแล้วคุณตาหรือเด็กทีนี้แล้วการช่วยเหลือแต่ละจุดไม่เหมือนกันนะอย่างจุดเนี้ยต้องดำน้ำออกมาอย่างกับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ค่ะ อืม
เกาะแน่นๆลูกเกาะแน่นๆเกาะแน่นๆลูกมามาโอเคพี่พี่ช่วยดึงเด็กขึ้นหน่อยครับระวังหัวระวังหัวเกาะมาลูกมาเออสุดยอดโอเค เอาห่วงยางเอาห่วงยางห่วงยางอีก เอาพี่ขอห่วงยางอีกพี่พี่ขอห่วงยางหน่อย
พอคนเห็นกันจอมพลังแล้วก็ชาวมูลที่เข้าไปช่วยสู้ในสถานการณ์แบบนี้นะบางท่านก็อดนึกถึงไอรัชนกไม่ได้สสที่เคยอ้างมาตรวจสอบนะตอนที่กันไปช่วยชายแดนเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันมีเจ้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วใช่ไหมมีท่านหนึ่งก็เลยทำคลิป TikTok นี้ขึ้นมาเอาสิ่งที่ไอรัชนกเคยพูดตอนกันลงไปชายแดนแล้วก็มาเทียบกับตอนนี้กันลงไปช่วยพี่น้องที่น้ำท่วมหาดใหญ่ลองดูคลิป